วิดีโอสาธิต ชุดทดสอบคุณภาพน้ำ 6 in 1 ตรวจ 6 ค่าอ่านผลได้ถึง 7 ใช้สำหรับตรวจคุณภาพน้ำสำหรับใช้ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทุกชนิด เราสามารถที่จะตรวจทดสอบโดยตรงที่แหล่งน้ำ หรือเก็บตัวอย่างใส่แก้วเพื่อนำมาทำการทดสอบ ขั้นตอนในการใช้งานเพียง 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เปิดฝาขวดบรรจุออก แล้วหยิบแผ่นทดสอบออกมาปิดฝาขวดบรรจุให้สนิท เพื่อป้องกันความชื้นจากภายนอก ขั้นตอนที่ 2 จุ่มแผ่นทดสอบลงในน้ำในลักษณะตั้งตรง และให้แถบสีทั้งหมดจมอยู่ในน้ำค้างไว้ 2 วินาที เมื่อครบ 2 วินาทีดึงขึ้นจากน้ำไม่ต้องสลัดน้ำส่วนเกินออก และถือแผ่นทดสอบในลักษณะขนานกับพื้น หรือวางหงายขึ้นกับพื้น จากนั้นจับเวลา 2 ช่วง 15 วินาทีและ 60 วินาที ขั้นตอนที่ 3 เมื่อครบระยะเวลา 15 วินาที ให้อ่านผลการทดสอบ แถบอ้างอิงที่ 3 ค่าคลอรีน แถบอ้างอิงที่ 4 ค่าความกระด้าง แถบอ้างอิงที่ 5 ค่าคาร์บอเนตและค่าความเป็นด่างรวม แถบอ้างอิงที่ 6 ค่า pH โดยเทียบสีที่เกิดขึ้นกับแถบสีอ้างอิง สีตรงกับค่าใดให้อ่านที่ค่านั้น เมื่อครบระยะเวลา 60 วินาที ให้อ่านผลการทดสอบแถบอ้างอิงที่ 1 ค่าไนเตรต แถบอ้างอิงที่ 2 ค่าไนไตรท์ โดยเทียบสีที่เกิดขึ้นกับแถบสีอ้างอิง สีตรงกับค่าใดให้อ่านที่ค่านั้น แนะนำให้อ่านค่าผลการทดสอบทันทีภายใน 30 วินาที จะได้ค่าที่แม่นยำ ห้ามอ่านผลการทดสอบเกินเวลา 10 วินาที ชุดทดสอบสามารถอ่านผลได้ 6 ค่า อ่านผลได้ถึง 7 ประกอบด้วย 1. ค่าไนเตรต 2. ค่าไนไตรท์ 3. ค่าคลอรีน 4. ค่าความกระด้าง 5. ค่าคาร์บอเนต ค่าความเป็นกรดด่างรวม หรือค่า TA 6. ค่า pH สำหรับชุดทดสอบนี้สามารถอ่านค่า pH ได้ 6 ค่า ประกอบด้วย 6.4 6.8 7.2 7.6 8 และ 8.4 ทั้งนี้ถ้าต้องการตรวจทดสอบค่า pH 14 ค่า ตั้งแต่ 0 ถึง 14 แนะนำให้ใช้ชุดทดสอบค่า pH 0 ถึง 14 ค่ามาตรฐานต่อไปนี้เป็นค่ามาตรฐานที่เหมาะสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ทั้งนี้ค่าอ้างอิงบนขวดจะมีข้อความ Safe หรือ OK กำกับอยู่ ซึ่งหมายถึงปลอดภัยสำหรับสัตว์น้ำ แต่หากค่าผลการทดสอบที่อ่านได้สูงหรือต่ำกว่าค่าที่กำหนด เรามีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนน้ำ ล้นน้ำ หรือทำการเติมจุลินทรีย์ช่วยบำบัดน้ำ ตามความเหมาะสมต่อไป